สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซี๊ดนะครับวันนี้มาชวนทำเมนูต้มจืดไข่น้ำสูตรเด็กหอนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ซอยหอมใหญ่นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ใช้ไข่ไก่2ฟองตอกลงไปนะครับจากนั้นใส่ผงปรุงรสครับ แล้วก็ทำการตีๆคนๆให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับจะบอกว่าเมนูนี้นะครับตอนที่หมีซี๊ดอยู่หอเนี่ยทำกินบ่อยมากๆเลยครับเพราะว่าทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะกินได้2มื้อนะครับเป็นมื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะครับทำเป็นหม้อเล็กๆไว้นะครับ มื้อเย็นก็มาอุ่นอีกรอบหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ นี่เลยเอาน้ำมันใส่ลงไปนะครับเราจะทำการทอดไข่ก่อนนะครับ วิธีการทำง่ายมากเลยนะครับก็คือนำลงไปทอดเหมือนลักษณะเป็นไข่เจียวธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ เราก็จะทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไข่เนี่ยจะสุกนะครับ ถ้าใครนะครับชอบหอมแดงนะครับก็สามารถเอาหอมแดงมาใส่ด้วยได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆชอบใส่หมูใส่ไก่ลงไปก็สามารถใส่ได้นะครับหรือจะใส่ไส้กรอกก็ได้ปูอัดผมว่าก็ใส่ได้นะครับจริงๆก็ใส่ได้เกือบทุกอย่างนะครับเมนูนี้ โอเคครับตอนนี้ไข่ของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เรากลับด้านอีกด้านหนึ่งลงไปแล้ว อันนี้นะครับหมีซี๊ดได้มาจากเซเว่นนะครับคราวก่อนไปซื้อมานะครับซอสสามเกลอนะครับเป็นซอสที่เอาไว้ทำน้ำซุปนะครับมันจะมีส่วนผสมของกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับมันเลยเป็นซอสสามเกลอนะครับอันนี้ใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็เอาซอสสามเกลอละลายกับน้ำใส่ลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปของเรา หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับซอสสามเกลอนะครับเดี๋ยวนี้ใครจะทำเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูน้ำซุปนะครับมีซอสสามเกลอนี้ก็สามารถทำได้เลยจะทำให้รสชาติของน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ เราก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ให้ น้ำซุปของเราเนี่ยเดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆทำการปรุงรสนะครับชิมดูนะครับว่า อยากได้รสหวานรสเค็มนะครับอยากได้รสหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มได้นะครับ อันนี้หมีซี๊ดชิมนะครับอันนี้ชิมแล้วรสชาติใช้ได้นะครับตบท้ายด้วยการโรยผักชีแล้วก็ต้นหอมซอยลงไปครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับ ต้มจืดไข่น้ำของเรา อันนี้คือโรยลงไปก่อนนะครับแล้วก็ เคล้าให้เขาซึมไปกับน้ำซุปนะครับเขาจะได้มีกลิ่นหอมของต้นหอมผักชีขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราตักเสิร์ฟใส่ชามเนี่ยเราก็จะเอามาโรยอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่กำลังเดือดปุดๆเลยนะครับหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ เมนูนี้นะครับทำครั้งหนึ่งทานได้2มื้อนะครับเป็นเมนูที่ประหยัดเหมาะสำหรับเด็กหอมากๆเลยครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้เราก็ตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูต้มจืดไข่น้ำสูตรเด็กหอนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆ รสชาติกลิ่นเนี่ยกลมกล่อมหอมอร่อย ไม่แพ้กับไปซื้อเขากินเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้นะครับ แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสูตรเด็ดในการทำต้มจืดไข่น้ำแบบนี้นะครับ คอมเมนต์มาบอกไปที่ใต้คลิปของหมีซีดได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมีซีดจะเข้าไปอ่านแล้ว ครั้งหน้าเนี่ยจะลองเอามาทำตามดูนะครับ และสำหรับวันนี้หมีซีดต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ